อะไร
กล้วยฉาบ
อืมอร่อยไหมไหนลองกัดซิว่ากรอบแค่ไหน อือหืออือหือ อื
อืม
มกรอบไหม อืมอ่า
รอ
ชอบไหม
หกหก
อืม มันคือกล้วยอะไร
ก็
กล้วยดิบ เอามาทำอะไร
อืม
เอามาทอดใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
หันหัน
หั่นหั่นแล้วก็เอามาทอดใช่ไหมครับ ไหนโชว์ skill การกินกรอบๆอีกทีที่
เอีย เอีย
อืมอืม อืม
Q R L U R Q R.